คีย์บอร์ด 65% ที่มีปุ่ม Multi Function แยกมาให้เยอะขนาดนี้ มันควรเป็นของทุกคนจริงๆนะครับ คลิปนี้ผมมากับ Redragon K635 MAGIC-WAND PRO 65% นะครับ บอกตามตรงเลยผมเห็นคีย์บอร์ดตัวนี้ครั้งแรก ผมคิดในใจเลยว่าผมต้องหามารีวิวให้ได้นะครับ อยากให้ทุกคนได้ชมกันมากๆ เพราะคีย์บอร์ดตัวนี้ก็จะมีปุ่ม Multi Function แยก ปุ่ม macro แยก มี knob แยกมาให้ ซึ่งเป็นแบบ Dual Mode ด้วยนะครับ ฉะนั้นวันนี้จะเป็นยังไงจะเจ๋งอย่างที่ผมบอกไหม ลองไปชมพร้อมกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นขนาด 65% หรือ 65% นะครับ เป็นขนาดเฉพาะนะ ออกแบบมาบางเฉียบสวยๆเลยครับทุกคน การเชื่อมต่อของเขานะครับเป็นรูปแบบ tri mode ครับ ใช้งานได้ทั้งระบบสาย wireless แล้วก็บลูทูธครับ ซึ่งบลูทูธเนี่ยสามารถเชื่อมต่อ 3 อุปกรณ์ในเวลาเดียวกัน หรือว่า 3 device ในเวลาเดียวกันได้นะครับ keycap ของเขาจะเป็นแบบ 3 โทนนะครับดำขาวแล้วก็มีสีแดงแทรกเข้ามาทำให้ตัว keycap มีความโดดเด่นมากๆนะครับ ถัดมาก็จะมีปุ่ม Multimedia Function แยกมาให้นะครับ แบบจุใจเลย ซึ่งผมมั่นใจว่าคีย์บอร์ด 65% หรือ 65% ที่มีในตลาดเนี่ยมีไม่กี่รุ่นนะครับ ที่มีปุ่มมาให้เยอะขนาดนี้ อันนี้ลองไปหากันได้เลยนะครับ ซึ่งผมมองว่าตัวนี้เนี่ยโดดเด่นมากๆในเรื่องของปุ่มฟังก์ชันแยกของเขานะฮะ แล้วในส่วนของขวามือบนเนี่ยเขาจะมี knob มาให้ด้วยนะครับ สามารถปรับแบบ Dual Function ได้หรือปรับ 2 โหมดในปุ่มเดียวได้ นั่นคือปรับความดังของเสียงแล้วก็โหมดไฟในปุ่มเดียวได้เลยนะครับ ต่อมาการ Hot Swap ตรงนี้ก็เป็นจุดเด่นของคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ เพราะเขาสามารถ Hot Swap ตัวสวิตช์ได้ รองรับสูงสุดถึง 5 pin ด้วยกัน ว่าง่ายๆก็คือไม่ว่าจะเป็นสวิตช์รุ่นไหนก็ตามนะครับ ที่วางขายน่าจะหลากหลายมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็น 3 pin หรือว่า 5 pin ก็สามารถใช้งานกับคีย์บอร์ดตัวนี้ได้นะครับ สุดท้ายนะครับรองรับซอฟต์แวร์ในการปรับตัวคีย์บอร์ดมาให้นะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของตัวคีย์บอร์ดมากขึ้นไปอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับ macro ปรับไฟ ปรับได้ทั้งหมดเลยนะฮะ สีที่วางขายในท้องตลาดตอนนี้จะมีสีดำสีเดียวเลยนะครับและการรับประกันเนี่ยอยู่ที่ 2 ปีเต็มๆตามเงื่อนไขการรับประกันนะฮะ สิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างครับ อย่างแรกเลยคือตัวคีย์บอร์ดนะครับสาย Type C USB ครับและสุดท้ายคือคู่มือการใช้งานและสติกเกอร์ของเขานะฮะ รูปแบบของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเป็นรูปแบบ Gaming Mechanical Keyboard นะครับดูจากหน้าตาหลายๆ คนก็น่าจะดูออกใช่ไหมครับ ขนาดของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยจะเป็นขนาด 65% นะครับ ซึ่งที่ผมชอบที่สุดของขนาดนี้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์แล้วนะ คือหายากแล้วนะ 65%แค่นั้นไม่พอครับ ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเขาจะมี knob แล้วก็ส่วนของ multifunction แยกมาให้ ซึ่งว่ากันตามตรงเนี่ยมันหายากมากๆเลยนะคีย์บอร์ดที่เป็น 65%ขนาดเล็กแบบเนี้ยและจะมีปุ่มฟังก์ชันแยกแบบนี้มาให้นะครับ โดยฝั่งซ้ายมือบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของ macro manual ในการตั้งค่าว่าง่ายๆก็คือกดปุ่มตรงนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องเข้าไปในส่วนของตัวโปรแกรม ก็สามารถตั้งค่าส่วนของ macro ได้เลยนะครับ เจ๋งมากๆ สะดวกมากๆนะฮะ และส่วนของขวามือบนตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของ multifunction นะครับก็คือสามารถ control ในส่วนของ volume ได้ในการกด play กด pause ต่างๆ และทุกคนจะสามารถควบคุมเสียงและไฟได้ผ่านปุ่มนี้นะครับ มันจะใช้งานควบคู่กันกับส่วนของ knob นะครับ ทุกคนคือกดลงไปที่ Multimedia Function ตรงนี้จะมีไฟขึ้นมา แล้วก็จะสามารถควบคุม knob ได้ 2 แบบด้วยกันนะฮะ การเก็บรายละเอียดนะครับในส่วนของด้านหลังเนี่ยอาจจะไม่ clean จ๋าๆแบบว่า clean clean เลยเหมือน gasket structure นะครับแต่ก็ดูดีในระดับหนึ่งก็เป็น gaming อ่ะทุกคนมันอาจจะไม่ได้เนียนตาแบบทุกจุดขนาดนั้นนะครับ ไฟสัญญาณบอก status ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Caps Lock หรือปุ่มต่างๆเนี่ยจะอยู่ในส่วนของขวามือบนนะครับมีไฟบอก status มาให้ และรูปแบบไฟ Lighting ของเขาตัวนี้จะเป็นรูปแบบ RGB 16.8 ล้านสี North Facing Switch นะครับไฟส่องในแถบของด้านบนเป็นหลักนะฮะถัดมาคือรายละเอียด Keycap นะครับ ตัวนี้ Keycap ของเขาจะเป็นรูปแบบ OEM Profile ครับ วัสดุเป็นรูปแบบ ABS นะครับ ออกแบบมาเป็นรูปแบบ 3 โทนนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมชอบมากๆนะฮะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะมีสีแดงมาตัดทำให้คีย์บอร์ดเนี่ยมีความโดดเด่นขึ้นพอสมควรเลยนะครับ Layout ของเขานะครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้จะเป็น ANSI ครับ รองรับทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ ไฟส่องผ่านทะลุภาษาอังกฤษได้ แต่ว่าภาษาไทยจะเป็นรูปแบบสกรีน ฉะนั้นใครที่ใช้งานตอนกลางคืนเนี่ยผมลองปิดไฟและใช้งานเนี่ยก็สามารถคลำๆได้อยู่นะ แต่ว่าถ้าใครจะใช้จริงจังเนี่ยแนะนำให้เปิดไฟจะเหมาะกว่านะครับในส่วนของการลื่นด้านหลังนะครับจะมีมาให้ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันพร้อมการปรับระดับนะครับ 1 ระดับ และปุ่มการใช้งานเนี่ยจะมีมาให้ 1 ปุ่มคือปุ่มการเปิดปิดการใช้งานปุ่มเดียวเลยนะครับ ส่วนการเชื่อมต่อเนี่ยนะครับจะอยู่ในส่วนของด้านบน keycap ทั้งหมดในการควบคุมนะครับจะไม่ได้อยู่ในส่วนของด้านหลังนะฮะ ที่เก็บ receiver ตัวนี้ก็มีมาให้ด้วยนะครับ ถือว่าออกแบบการใช้งานมาได้คุ้มค่ามากๆ ส่วนของพอร์ตการใช้งานตัวนี้จะเป็นรูปแบบ USB-C มาตรฐานนะฮะ พลังงานของเขานะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 700 มิลลิแอมป์ครับ ใช้งานได้สูงสุดอยู่ที่ 36 ชั่วโมง ใช้เวลาในการชาร์จเนี่ย 1-2 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะฮะ วัสดุของเขาสำหรับตัวคีย์บอร์ดเนี่ยนะครับจะเป็นพลาสติกทั้งตัวนะ ผมแจ้งทุกคนไว้น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างเบาเลยทีเดียวนะครับ เพราะน้ำหนักของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 685 กรัมโดยเฉลี่ย ถือว่าน้ำหนักเบาใช้ได้เลยนะครับ ใครจะพกไปไหนมาไหนข้างนอกก็สามารถพกไปไหนมาไหนได้แบบสะดวกนะครับ ในส่วนของตัว plate นะครับ ตัวนี้จะไม่มี plate มาให้นะ จะเป็น top case ด้านบนเลย แล้วก็ตัวสวิตช์เลยนะครับ ก็ออกแบบมาเป็นแบบบางๆนะ เป็นแบบพิเศษนะครับ ฉะนั้นการออกแบบ plate ก็จะแตกต่างจากตัวคีย์บอร์ดที่เป็น Mechanical Custom ทั่วไปนะฮะ ถัดมาส่วนของ PCB นะครับ ตรงนี้พิเศษเลย เพราะเขาจะเป็น Custom Hot Swap PCB ที่รองรับ 3-5 pin ใช้งานได้หมดครับ ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์แบบไหนแบบ Gateron ไหมหรือว่าสวิตช์แบบ Advanced ขึ้นไปในระดับสูงๆเนี่ยก็สามารถใช้งานได้หมดนะครับ ต่อมาในส่วนของการ mod โฟมครับ คีย์บอร์ดตัวนี้จะ mod โฟมมาให้ 1 ชั้นนะครับ ในการกดเนี่ยเสียง stroke จากที่ผมสัมผัสดูเนี่ยจะมีความเป็น gaming จ๋าๆเลยทุกคน ฉะนั้นใครที่อยากจะได้ stroke แบบว่า advance แบบว่า custom อะไรประมาณนั้นอาจจะต้องไป mod กันเพิ่มเติมอันนี้แจ้งทุกคนไว้นะครับ สวิตช์หลักๆของเขาจะเป็น Mechanical Switch นะครับจากแบรนด์ Redragon เองเลยเป็นแบบ 3 pin มีวางขายในท้องตลาดเนี่ยตอนนี้จะเป็น Brown Switch เป็นหลักนะครับเป็นแบบ tactile นะเสียงเงียบใช้งานได้แบบมันมือมากๆ สามารถใช้งานได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 50 ล้านครั้งนะครับ แล้วตัว Stabilizer ของเขานะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรูปแบบ plate mount นะครับสำหรับใครจะเอาไป lube เพิ่มเติมก็ไป lube กันได้นะครับ แต่ว่าทางโรงงานก็ทำการ pre-lube เบื้องต้นมาให้แล้วนะฮะ ต่อไปลองไปฟังเสียงตัวคีย์บอร์ดกันบ้างนะครับว่าลักษณะเสียงของเขาจะเป็นยังไงนะฮะ ทีนี้เรามาคุยในส่วนของเรื่องของ Multimedia ในการควบคุมบอกเลยว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเกินราคามากเกินขนาดมากๆ ไม่คิดว่า 65% จะทำได้มากขนาดนี้ ฉะนั้นเป็นยังไงไปเจาะรายละเอียดกันนะครับ ฟังก์ชัน Control เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะครับ คือฟังก์ชัน 1 แล้วก็ฟังก์ชัน 2 นะ วิธีสังเกตคือเขาจะมีกรอบล้อมเล็กๆ มาให้นะครับ เป็นกรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็ไม่มีนะครับ ซึ่งการใช้งานเนี่ยถ้าดูใน keycap ทั้งหมดเนี่ยจะมีฟังก์ชันที่ใช้งานแบบไม่มีกรอบแล้วก็มีกรอบมาให้ ฉะนั้นวิธีการแยกการใช้งานก็จะง่ายๆนะครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากสำหรับส่วนนี้นะฮะ ข้อดีของคีย์บอร์ดตัวนี้คือมันมีปุ่ม macro function ที่สามารถปรับด้วยมือเราได้หรือแบบ manual ได้นะครับ โดยไม่ต้องง้อตัวโปรแกรมและสามารถตั้งค่าโปรไฟล์ได้ด้วย โดยขั้นตอนแรกนะครับให้ทำการเลือกโปรไฟล์ก่อนนะครับ โดยการกดไปที่ฟังก์ชัน2บวก1ถึง4นะครับ เลือกตั้งค่าได้เต็มที่เลย ถัดมานะครับทำการตั้ง macro ได้เต็มที่นะครับ โดยกดไปที่ปุ่ม MR ด้านบนซ้ายมือนะครับ แล้วกดไปที่ปุ่ม G1 ถึง G4 ตั้งค่าได้ 4 โปรไฟล์ใช่ไหมครับ กดลงไป 1 ครั้งนะครับ จากนั้นทำการบันทึกสิ่งที่ต้องการลงไปแบบทันทีก็ได้หรือแบบไหนก็ได้ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ จากนั้นก็กดไปที่ปุ่มที่เราต้องการ 1 ที ปุ่มที่เราเซตค่าตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เมื่อไฟขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ แปลว่าตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าไม่มีไฟอะไรขึ้นเนี่ย แปลว่าเรายังไม่ตั้งค่าอะไรนะฮะ เมื่ออยากจะใช้งานก็ทำการกดที่ปุ่มนี้ 1 ครั้ง สิ่งที่เราบันทึกไปก็จะสามารถใช้งานได้ตามที่เราบันทึกเลยครับ แล้วถ้าเกิดอยากจะรีเซ็ตตัว macro เนี่ยทำยังไงครับ ในการรีเซ็ตเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ กดไปที่ MR 1 ครั้งนะครับ แล้วกดปุ่ม G1 หรือปุ่มที่เราตั้งค่า 2 ครั้งติดกัน หลังจากนั้นทำการกดปุ่ม MR ไฟก็จะดับไป เพียงเท่านี้นะครับ ระบบก็จะทำการรีเซ็ตส่วนของ Macro Setting ทั้งหมดแล้วนะครับต่อมาคือส่วนของ Multimedia ในการควบคุมนะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มสำหรับการควบคุมเสียงเป็นหลักนะครับ และปุ่มที่พิเศษคือขวามือสุดเนี่ยจะมีปุ่มการควบคุมเสียงและไฟนะครับ ตรงนี้จะเป็น knob ในการตั้งค่า Volume Control และจะสามารถปรับรูปแบบไฟให้เป็นรูปแบบของ Volume Control ได้ด้วยนะครับ เรียกว่าทำ knob มาให้เป็นรูปแบบของ Dual Mode นะครับ ปรับขึ้นปรับลงในส่วนของเสียงได้ แล้วก็ปรับในส่วนของไฟได้ในส่วนของความสว่างนะฮะ ต่อมาคือส่วนของ Navigation นะครับ ตรงนี้ก็ทำการแยกมาให้เรียบร้อยทั้งหมดแล้วในส่วนของฝั่งขวาทั้งหมดนะฮะ ปุ่มฟังก์ชันเสริมนะครับ ตัวนี้ก็จะมีมาให้ในส่วนของฟังก์ชันบวก Windows Lock นะครับ ในส่วนของปุ่ม Windows Lock และส่วนของปุ่มเช็ค Battery ตัวนี้ก็มีมาให้โดยการกดไปที่ฟังก์ชันบวก Alternate นะครับ กดเช็ค Battery ตรงนี้ได้เลยจะได้รู้ว่าเราจะทำการชาร์จตอนไหนนะครับ จะได้รู้ว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันต่ำหรือยังนะฮะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของโหมดไฟกันบ้าง โหมดไฟนี่ก็โอ้โหหลากหลายเหมือนกันนะ และปรับได้เยอะมากๆนะครับ จะเป็นยังไงลองไปชมกันนะฮะ วิธีการปรับโหมดไฟนะครับจะมี 2 แบบด้วยกันคือแบบมาตรฐานโรงงานแล้วก็ custom นะครับ โดยการเปลี่ยนโหมดปกติเนี่ยกดไปที่ฟังก์ชัน 2 นะครับ บวก backslash ครับ และปรับเปลี่ยนโหมดได้ทั้งหมด 22 โหมดนะฮะ การลดแสงเพิ่มแสงนะครับ ปรับได้ที่ knob ได้เลยอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ และการปรับโหมดความเร็วเนี่ยนะครับ กดไปที่ฟังก์ชัน 2 บวก left แล้วก็ right นะฮะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของการตั้งค่า Custom Lighting กันบ้างนะครับ ในการตั้งค่า Custom Lighting เนี่ยกดไปที่ฟังก์ชัน 2 บวก Backspace นะครับ เมื่อไฟ Caps Lock กะพริบเนี่ยให้ทำการตั้งค่าตามที่เราต้องการได้เลย เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ กดไปที่ฟังก์ชัน 2 บวก Backspace อีกครั้ง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการตั้งค่าโหมด Custom นะครับ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะรีเซ็ตล่ะทุกคนเราจะทำยังไง สมมุติว่าแบบเซตค่าทุกอย่างแบบพังพินาศคีย์บอร์ดพังพินาศแล้วจะเซตกลับมาเป็นค่าโรงงานยังไงใช่ไหมครับ กดไปที่ฟังก์ชัน 2 บวก ESC หรือ Escape นะครับ ค้างไว้ 3 วินาที คีย์บอร์ดก็จะเข้าสู่โหมดโรงงาน ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วถือว่าตั้งค่าได้ง่ายมากๆ สะดวกต่อการใช้งานมากๆนะฮะ ต่อมาคือรายละเอียดตัวโปรแกรมนะครับ ทุกคนสามารถไปโหลดตัวโปรแกรมเพื่อใช้งานกันได้ที่เว็บไซต์ Redragon โดยตรงเลยนะครับ ส่วนแรกคือส่วนของตัวโปรไฟล์นะครับ ตั้งค่าได้ 3 แบบด้วยกัน 3 โปรไฟล์ตามงานของเราตามการใช้งานของเรานะฮะ ต่อมาคือ configuration นะครับ เป็นการ map ปุ่มหรือคลิกไปที่ปุ่มที่เราต้องการจะตั้งค่าได้เลย ตรงนี้เนี่ยปุ่มการใช้งานเป็นแบบไหนก็ปรับได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Multimedia หรือเอาเมาส์มาใส่คีย์บอร์ดก็สามารถทำได้นะ หรือปรับมาโครก็ได้นะครับ ต่อมาคือส่วนของ Macro Editor นะครับ คือการตั้งค่ามาโคร ตรงนี้อยู่ที่ความสามารถทุกคนและความสะดวกของทุกคนนะ อยากใช้งานกับเกมหรือการใช้งานก็ตั้งค่าได้ทั้งหมดนะครับ สุดท้ายคือส่วนของ Lighting Effect นะครับ ส่วนนี้ทำการติ๊กถูกที่คำว่า Light นะครับ ก็คือส่วนของการตั้งค่าไฟนั่นแหละ และทุกคนก็จะสามารถตั้งค่าได้เต็มที่ทั้งสีความเร็วความสว่าง พร้อมโหมดไฟถึง 22 โหมดด้วยกันในการตั้งค่านะครับ จัดเต็มได้เลยเต็มที่เลยนะฮะ ราคาของคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับอยู่ที่ 1,990 บาทครับ ผมมองว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลมากๆนะทุกคน คีย์บอร์ด 65% นะครับที่อัดแน่นไปด้วยการใช้งานแบบจัดเต็มอะไม่ว่าจะเป็นปุ่มฟังก์ชันแยกนะครับ ปุ่มโปรไฟล์ปุ่ม macro เชื่อมต่อแบบ tri mode ก็ได้ ไม่รู้จะอธิบายยังไงผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับทุกคนนะครับที่อยากจะใช้งานคีย์บอร์ดที่มันคุ้มค่าสักตัวแต่ขนาดเล็กอะผมว่าเหมาะมากๆนะครับรายละเอียดทุกอย่างนะครับผมแปะให้ในส่วนของใต้คลิปหมดแล้วสำหรับใครที่สนใจนะครับสั่งซื้อกันเยอะๆนะฮะดูราคาแล้วก็เช็ครายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับสุดท้ายอย่าลืมนะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยขอบคุณสำหรับการรับชมครับ